ผมพร้อมกับนางสาวรัตนา ได้ยื่นเอกสารให้ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจ ห้วยม้าในวันที่สองกรกฎาคม วันนี้ที่ได้เข้ามาติดตามเรื่องเพื่อที่จะไม่ให้เรื่องมันเงียบและขอความเป็นธรรมสำหรับผู้เสียหายดังกล่าว ความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพทิพย์จะต้องได้รับคือการเยียวยาในการชดเชยในส่วนของตามพรบผู้ประสบภัยสองห้าสามห้า ก็ประมาณอยู่ที่สี่แสนกว่าบาท ที่เหลือคงค้างอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือตั้งแต่ว่าขอให้ ข่าวทวงความทวงสิทธิ์ของความยุติธรรมคืนให้แก่ ทายาทผู้เสียหายด้วยครับขอบคุณครับ
น้องจะมาขอความเป็นธรรมให้พ่อเจ้า ว่าปกติแล้วคุณพ่อนี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ประจำเจ้า ไปไหนทุกครั้งพ่อก็เอาคนไปส่งทุกครั้งเลย เวลาไปแอลหาน้องนี่แกก็นั่งมอเตอร์ไซค์เขาไปส่ง ไปส่งที่บ้านไปแอลหา เราบักข้าง แกไปไหนนี่แกก็ปั่นจักรยานเจ้าตลอดเจ้า พอไปไหนแต่ละครั้งนี่แกบอกเคยขี่มอเตอร์ไซค์เลยเจ้า ขี่มอเตอร์ไซค์ได้จะไรเจ้า
อาการป่วยเปิ้นอยู่โรงพยาบาลเป็นจะได
ฮะ
อาการป่วยตอนอยู่
อยู่ห้องไอซียูเลยเจ้าพ่อบอกหูเรื่องเลยเจ้า
อืม
บ่ฮู้เรื่องอย่างสักอย่างเลยนะ
เจ้าบอกหูอย่างสักอย่างเลยเจ้า
อืม
เหมือนเจ้าชายนิทราเลยเจ้ารับตลอดเลยเจ้า
อ๋อ
อืม
ตำรวจอุ้มออกไปก็เซ็นหนังสือ มีเหรอ
น้องก็บอกสั่งเจ้า แต่ในนั้นพ่ออยู่ห้องไอซียูตลอดเจ้า
โอ้
อืม มีหลักฐาน แต่ที่ไปเซ็นไปอย่างนั้นบ่บ่ได้ไป
แต่นี่แต่นี่โบได้เลยเจ้าเซ็นโบได้เลยเจ้า เพิ่งไปนอนหนึ่งตลอดเลย
อืม
อยู่ในห้องไอซียู
แล้วที่มาวันนี้ขออย่าง
ขอความเป็นธรรมเจ้า
อืม
ความยุติธรรมเมื่อก่อนเจ้า
จักรยานยนต์นะครับ ต่อจากนั้นนี่นายจักราวุธ ปลายกลางเป็นผู้ขับขี่ต่อมาก็บันทึกประจำวันในวันที่เกิดเหตุ แจ้งอย่างชัดเจนว่านายจักราวุธเป็นผู้ขับขี่นายแดงเป็นผู้ซ้อนนะครับ เหตุที่เกิดวันที่สิบ พฤษภาคม ที่เขตพื้นที่สภ.ห้วยม้าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับจากนั้นพนักงานสอบสวน รวมถึงมูลนิธิได้นำส่ง พฤษภา สองห้าหกสี่ในห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลแพร่ นะครับ ต่อมาพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการ สอบสวนคดีสืบสวนคดีใหม่นะครับโดยการแจ้งข้อกล่าวหานายแดงนะวันที่ เจ็ด มิถุนายน ว่านายแดงเป็นผู้ขับขี่ นะครับการสอบสวน อาจจะมีการเบี่ยงเบนข้อเท็จจริงว่าเปลี่ยนตัวผู้ขับขี่ ข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานทั้งหลายนายแดงเนี่ยขับรถไม่เป็นนายแดงไก่ทิพย์นะครับซึ่งเป็น รถที่ รุ่นใหม่ นะครับ แล้ว ยืนยันได้ว่านายแดงขับรถไม่เป็นแล้วต่อมาพนักงานสอบสวนเนี่ยได้มีการเปรียบเทียบปรับนายแดง ข้อหาเป็นผู้ขับขี่ รถและทำให้ ได้รับบาดเจ็บตนเองได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้อื่นรับบาดเจ็บแล้วก็ทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายนะครับคือจักรยานยนต์ของ เอ่อที่ขับไปนะครับซึ่งในวันดังกล่าวนะครับวันที่ เจ็ดมิถุนายนนายแดงเข้า อยู่ในระหว่างการรักษาตัวอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ชื่อในบันทึกประจำวันในการเปรียบเทียบปรับนะครับแจ้งข้อกล่าวหานะครับในจากนั้นนายแดง เสียชีวิตวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับมิถุนายน เวลาประมาณสองทุ่มกว่า รวมเวลาในการรักษาพยาบาลอยู่แล้วเนี่ยสี่สองวันนะครับค่าใช้จ่ายในการรักษาอยู่ที่สามแสนร้อยกว่าบาท นะครับแล้วเบิกจากพรบอีก สามหมื่น ก็ตกประมาณสี่แสนกว่าบาท ในการกระทำ ครั้งนี้ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ ปฏิบัติงาน นะ โดย เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติงานโดยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับปฏิบัติงานหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับตอนนี้เนี่ยทายาทของนายแดงก็มาร้องขอความเป็นธรรมต่อนักข่าว เพื่อให้นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร ห้วยม้าดำเนินการ เอาผิดต่อ พนักงานสอบสวนร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับหรือบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง นะครับ และขอความเป็นธรรมในการทบทวนในการสืบสวนสอบสวนคดีใหม่